โบกมือลาลงจากคณะหมอลำปฐมบันเทิงศิลป์อย่างเป็นทางการแล้วค่ะสำหรับน้องอาร์ทน้องชายสุดหล่อของศิลปินหมอลำสาวแอนอรดี และเตรียมตัวที่จะไปสังกัดคณะหมอลำใจเกินร้อยบอยศิริชัยในฤดูกาลหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ แฟนคลับช่องหมอลำ Gossip ทุกผู้ทุกคนค่ะ น้องอาร์ทอินทรศรค่ะพี่พี่น้องน้องชายสุดหล่อของนางเอกสาวแอนอรดีค่ะ สังกัดคณะปฐมบันเทิงศิลป์นะคะได้เพียงบ่กี่ฤดูกาลเท่านั้นนะคะ ก็ได้ประกาศอำลาคณะปฐมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เนื่องจากว่านะคะฤดูกาลหน้าเพิ่นก็สิได้ย้ายสังกัดนะคะ ไปอยู่กับวงพี่เขยของเพิ่นนั่นก็คือวงหมอลำใจเกินร้อยบอยศิริชัยค่ะ คณะปฐมบันเทิงศิลป์ค่ะพี่พี่น้องก็ถือว่าเป็นคณะหมอลำแรกนะคะ ที่ได้ให้โอกาสนะคะน้องอาร์ทในการเป็นศิลปินอย่างเต็มโตค่ะ คุณพ่อดาบสอนะคะก็ถือว่าเป็นผู้ตัดสายสะดือให้กับน้องอาร์ทนะคะ ได้มองเห็นความสามารถในตัวของเพิ่นนะคะก็เลยอ่าเปิดโอกาสให้น้องอาร์ทนะคะได้ขึ้นบนเวทีนะคะ จับไมค์ ร้องลำนะคะ แล้วก็ออกฉากลำเรื่องนะคะ ซึ่งตอนแรกน้องอาร์ทก็ยัง เฮ็ดได้บ่ดีเท่าที่ควรนะคะก็ยังตะกุกตะกักอยู่ด้วยที่น้องบ่มีประสบการณ์นะคะ และก็ยังบ่มีความมั่นใจในเจ้าของ แต่พอผ่านไปสักระยะหนึ่งค่ะน้องอาร์ทก็สามารถฉายแววความเป็นศิลปินนะคะ พระเอกหมอลำนะคะ ก็ถือว่า เป็นอีกคนหนึ่งนะคะเป็นดาวรุ่งของวงการหมอลำที่น่าจับตามองเลยก็ว่าได้ก็เพราะว่าคณะปฐมและก็คุณพ่อดาบสอได้ให้โอกาสน้องอาร์ทในเทื่อนั้นค่ะ
หาแฟนกับบ่มี มาเสียฟอร์มเฮายังหนุ่มสำนี้ คนฮักอยู่ใส หนาวใจเต็มที่หนาวมาจากปี อยากสิมีคู่ใจ
ต้อย พอนุ่มคนนี้เขาเป็นไผกันแน่ฮะ
เอา อันนี้ผัวลา
ผัว
จ้า
ปาดเอาผัวอีกแล้ว
เอาอีกแล้ว
คอนว่าสิบคนอยู่หลังหันท่านเดี๋ยวพ่อตีแด้
อันนั้นผัว อันนั้นผัวป้อมอันนี้ผัวแท้ผัวลาเด้นี่
เขาเป็นไผมาแต่ใส่ฮะ
ผัวลาลาเสือหงตี
ผัวผัวซื้อวางในบัดนี้
ผัวเสือว่า
หงตำครับ หงตำครับ หงตำครับ
เล่าตระกูลตอ นี่หงตีนั่นหงตำ
เออตระกูลตอตี
เบื้องหน้าเบื้องไปมากๆมากคือแอนอรดีแท้
จ้า
เป็นผู้เดียวละเด้
เขาเป็นญาติกัน
เป็นญาติกันตี
แต่เป็นผัวหนู
นี้เจ้า คือสินั่งน้ำน้ำตา
พิเศษแม่เจ้าภาพเด้อเพลงนี้เด้อ
คือใส่ละแม่เจ้าภาพ
บ่เกี่ยวเด้อบ่เคยเจอผู้สาวเจ้ามาก่อน
แล้วมื้อนี้ก็มาฮอดค่ะ มื้อที่น้องอาร์ตได้ประกาศอำลาคณะปฐมบันเทิงศิลป์อย่างเป็นทางการค่ะ ซึ่งก็เฮ็ดให้แฟนคลับ เอฟ ซี คณะปฐมบันเทิงศิลป์นะคะ เสียใจและก็เสียดายไปตามๆกันนะคะ เพราะว่าน้องอาร์ตกะเพิ่งนะคะ มาอยู่กับปฐมบันเทิงศิลป์นะคะ และก็ได้จับไมค์ฮ้องเพลงมอบความสุขด้านหน้าเวทีให้แฟนคลับ ยังบ่โดนเท่าใดนะคะกะสิย้ายไปอยู่คณะใหม่แล้วค่ะ แต่ก็บ่เป็นหยังค่ะ เคารพในการตัดสินใจของน้องอาร์ตในเทื่อนี้เนาะค่ะ และตามธรรมเนียมประเพณีค่ะ การจะย้ายสังกัดของศิลปินนะคะ เพิ่นก็ต้องไปลามาไหว้นะคะ ซึ่งน้องอาร์ตนะคะก็ปฏิบัติตามนะคะ ก็คือจบฤดูกาลแล้วนะคะ น้องอาร์ตก็ขอนะคะ เข้ามากราบลาคุณพ่อดาบสและก็คุณแม่อิ๋วนะคะ โดยที่น้องอาร์ตค่ะ ได้โพสต์ผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวนะคะ ได้กล่าวขอบคุณทางคณะปฐมบันเทิงศิลป์ คณะผู้บริหารนะคะ เพื่อนร่วมงานรวมถึงแฟนคลับ เอฟ ซี ค่ะ น้องอาร์ตค่ะ เด็กโพสต์กล่าวขอบคุณผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวนะคะ บอกว่าผมขอขอบคุณปฐมบันเทิงศิลป์ พ่อดาบสอ แม่อิ๋ว หัวหน้าอ้นพ่อดิษและเพื่อนพี่น้องที่ร่วมงานทุกคนเลยนะครับ ขอบคุณแฟนคลับปฐมที่คอยสนับสนุนที่คอยซัพพอร์ตผมมาตลอด ขอขอบคุณทุกๆโอกาสที่ให้ผมได้แสดงความสามารถบนเวทีอันทรงเกียรติ จนได้รับแต่สิ่งดีๆในบ้านหลังนี้ครับ หมอลำปฐมบันเทิงศิลป์ ฤดูกาลที่จะถึงนี้ฝากติดตามผลงานและให้กำลังใจผม อาร์ต อัตชัย ใจเกินร้อย ไว้นำแน่จักคนเด้อครับ ฮักแพงเบิ่งแยงกันแบบนี้ตลอดไปนะครับ นี่ล่ะค่ะพ่อแม่พี่น้องก็คือคำกล่าวขอบคุณนะคะ ของน้องอาร์ตที่มีต่อวงหมอลำปฐมบันเทิงศิลป์นะคะ ที่ได้ให้โอกาสจุดประกายความเป็นศิลปินของน้องอาร์ตอย่างเต็มโตนะคะ พ่อดาบสอนะคะ มองเห็นแววที่น้องอาร์ตมีนะคะ ด้วยหน้าตารูปร่างที่หล่อเหลานะคะ เพิ่นก็เลยได้หยิบยื่นโอกาสนะคะ ให้กับน้องอาร์ต ถ้าบ่มีโอกาสในมื้อนั้นค่ะ เฮาก็สิบ่ได้เห็นนะคะ พระเอกดาวรุ่งนะคะ ของวงการหมอลำอีกคนหนึ่งนะคะ นั่นก็คือน้องอาร์ตในมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็คือจุดเริ่มต้นความเป็นมานะคะ ในการเป็นศิลปินนะคะ ในการที่ได้รับโอกาสจากคณะปฐมบันเทิงศิลป์คุณพ่อดาบสเนาะค่ะ หลังจากที่น้องอาร์ทนะคะได้เข้าไปกราบลาคุณพ่อดาบสคุณแม่อิ๋วนะคะน้องอาร์ทก็ได้โพสต์ผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวบอกว่า คุณพ่อดาบส ให้พร น้ำตากันไหลออกมาเอง ที่น้องอาร์ทน้ำตาไหลนะคะมันก็แสดงถึงความฮักความกตัญญูนะคะความผูกพันที่มีต่อคุณพ่อดาบสและกะคณะปฐมบันเทิงศิลป์นะคะผู้ที่ให้โอกาสน้องอาร์ทค่ะ
มาหาพ่อนี่สิมาเขาในค่ายสายลมเย็นดี
แม่นครับ
โอ้
ว่าอยากหัดสายลมเย็นนำหมู่ตัวเด้ครับ
จะได้ มี พระเอก
ว่าว่าบ่ทันได้เป็นจักคำเลยพ่อ
ประจำค่ายแน่นี่ นะ
ว่าบ่ทันได้เป็นจักคำอยู่เลยครับ
เออมันค่อยสิเป็นแล้วแม่อืม ตะกี้ อาร์ตนี่ เพิ่นเป่าเครื่องดนตรีเพิ่นเป่าทำเป็ด รู้จักกันในนามแต่ว่ามาอยู่นำประถมนี่ มาเอามาเป่าทำเป็ด ในระยะนั้นเป็นอิหยังคือได้ใส่ชุดเพชรเอา
ก็มีมีหลายคนแนะนำอยู่ครับพ่อบอกว่าเอ้าคือคือบ่ลองเป็นหมอลำเบิ่งคือบ่ลอง ไปขึ้นเวทีเบิ่งแต่ว่า
เออ
ด้วยความที่ว่าเราเป็นนักดนตรีเนาะพ่อแล้วบัดนี้มันเสียงบ่ดีแหมครับบ่คือเอื้อยแหมพ่อ
อืม เออ
เราก็เลยแบบ <coughs> ประหม่าจั่งซี้แหมครับแบบว่าบ่เคยบ่เคยร้องเพลงเคยบ่เคยร้องหมอลำครับร้องหมอลำบ่เป็นเลยพ่อ ว่าเราเป็นนักดนตรีมาหลายปีเนาะครับเราก็แบบว่า พอพอมีวิชาติดตัวแหน่แต่ว่าคันมาเป็นหมอลำคือเราเริ่มจากศูนย์ใหม่จั่งซี้ครับพ่อ
โอ้ยมันก็บ่คือตั้งแต่แม่นเราที่แรกเฮามันจะเป็นได้แน่บัดนี้ลำบ่เป็นแล้วก็ไปใส่ชุดเพชรเลย แต่ว่าพอพอเบิ่งแล้วโอ้กันว่าสิบอกเศร้าก็บ่แม่นหน่วยการมันไหลไปบัดนี้วะ <laughs> หน่วยการมันคือไปแล้วคนก็มักพร้อมจังซี่นะ เออคนก็มักคนมักมันก็ดี
สำหรับฤดูกาลหน้าค่ะก็เป็นที่แน่ชัดแล้วว่าน้องอาร์ทจะไปสังกัดคณะหมอลำใจเกินร้อยบอยศิริชัยซึ่งก็เป็นคณะของพี่เขยของเพิ่นนะคะและก็เพิ่นจะได้ไปทำงานใกล้ชิดกับเอื้อยของเพิ่นนะคะนั่นก็คือศิลปินอ่านางเอกหมอลำแอนอรดีนะคะ ก่อนหน้านั้นนะคะหัวหน้าบอยศิริชัยเพิ่นก็เคยโพสต์ผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวนะคะว่ามีพระเอกใหม่มาสมัครหน้าตาดีและเป็นที่คุ้นเคย แฟนคลับ เอฟ ซี คอหมอลำค่ะก็เดาไปต่างๆนานาว่าเป็นพระเอกคนนั้นคนนี้บ่นะคะที่จะมาอยู่นำคณะหมอลำใจเกินร้อยแต่ตอนนี้บทสรุปก็ออกมาแล้วว่าเป็นน้องอาร์ทนะคะน้องชายภรรยาสุดสวยของเพิ่นนะคะที่จะมาเสริมทัพนะคะทีมพระเอกของวงหมอลำใจเกินร้อยในฤดูกาลที่จะฮอดนี้ค่ะ ส่วนบทบาทการแสดงของน้องอาร์ตนะคะ ในฤดูกาลหน้ากับสังกัดคณะหมอลำคณะใหม่จะเป็นแบบใดพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับก็ต้องคอยลุ้นกันนะคะ ว่าเพิ่นจะมีโชว์บ่นะคะ จะมีบทบาทในลำเรื่องต่อกลอนบ่นะคะก็รอติดตามบทบาทใหม่ๆนะคะ ที่พ่อแม่พี่น้องจะบ่เคยได้เห็นนะคะ จากคณะปฐมบันเทิงศิลป์ก็เป็นได้ค่ะจังใดก็รอติดตามให้กำลังใจน้องอาร์ตนำแน่เนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะค่ะพี่น้องก็คือข่าวคราวนะคะ การ อำลาคณะปฐมบันเทิงศิลป์ของน้องอาร์ตนะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นข่าวที่ เฮ็ดให้ไผหลายๆคนที่เป็นแฟนคลับ เอฟ ซี คณะปฐมนะคะ เสียดายเสียใจนิดๆเลยก็ว่าได้นะคะ แต่ก็บ่เป็นหยังค่ะ ถึงแม้ว่าน้องอาร์ตจะไปอยู่คณะหมอลำคณะใดนะคะ แฟนคลับ เอฟ ซี ก็จะตามไปให้กำลังใจน้องอาร์ตคือเก่านั่นล่ะค่ะ ช่องหมอลำ Gossip ค่ะก็ขอส่งกำลังใจนะคะ ให้กับน้องอาร์ตนะคะ ให้เจริญรุ่งเรืองนะคะ ให้ชื่อเสียงโด่งดังขึ้นไปอีกเรื่อยๆ กับสังกัดใหม่ อาร์ต อรรถชัย หมอลำใจเกินร้อยค่ะ เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มีเรื่องราวมาฝากพ่อแม่พี่น้องเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนค่ะ คลิปหน้าจะมีเรื่องราวของศิลปินพระเอกนางเอกคนใดในวงการหมอลำของเฮาก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ช่องหมอลำ Gossip ไปนำในเด้อค่ะ คลิปนี้แอดต้องไปแล้ว ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ